สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาทำการขยาย อี เอ็ม ไว้ใช้งานกันนะครับ ซึ่ง อี เอ็ม นี่ก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อคน พืช สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของ อี เอ็ม นะครับ อย่างแรกเลยก็คือช่วยปรับสภาพดิน น้ำ อากาศให้ดีขึ้น สามารถเปลี่ยนสภาพความเป็นกรดด่างให้สมดุล เพิ่มประสิทธิภาพในการหมักการย่อยสลาย ทำให้เกิดสารอาหารเป็นปุ๋ยกับพืชนะครับ สิ่งที่เราต้องมีในการขยาย อี เอ็ม นะครับ อย่างแรกก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ก็สามารถซื้อได้ทั่วไปนะครับ อย่างที่สองก็คือกากน้ำตาล อย่างที่สามให้เรานำขวดเปล่านะครับ มาแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่ามาด้วยนะครับ ช้อนแกงที่เราใช้ทั่วไป แล้วก็ขวดที่จะนำมาขยาย อี เอ็ม นะครับ บรรจุน้ำประปามาเรียบร้อย ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราเทกากน้ำตาลลงในขวดนะครับ ให้ได้ประมาณหนึ่งส่วนจากสามส่วนนะครับจากนั้นเติมน้ำลงไปอีกหนึ่งส่วนและเขย่าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ากากน้ำตาลจะค่อนข้างหนืดนะครับเพื่อนๆและสุดท้ายให้เราเติมจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ลงไปอีกหนึ่งส่วน แล้วก็เขย่าให้เข้ากันครับเมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เรานำหัวเชื้อจุลินทรีย์ไปเติมลงในขวดน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้เราใช้ประมาณ สาม ช้อนแกง และขวด หก ลิตร ให้เราใช้อยู่ประมาณ สิบสอง ช้อนแกงครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝาและเขย่าขวด ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน จากนั้นก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป สาม วันนะครับ จะเริ่มมีฝ้าขาวๆเกิดขึ้นที่บริเวณผิวหน้าของน้ำจุลินทรีย์ของเรา ก็แสดงว่าเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม เริ่มขยายตัวแล้วนะครับ และในวันที่สี่นะครับ เชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม จะเริ่มขยายตัวมากขึ้น ซึ่งขวดของเราจะมีแก๊สเกิดขึ้น ทำให้มีแรงดัน เราต้องคลายฝาขวดเพื่อลดแรงดันภายในขวดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เจ็ด วันนะครับ ฝ้าขาวๆที่ผิวหน้าของจุลินทรีย์ อี เอ็ม จะเริ่มยุบตัวลงนะครับ ตอนนี้ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ยุบลงไปจนเกือบหมดก่อนนะครับ เราค่อยจะนำไปใช้งาน และนี่ก็คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่ผ่านไป สอง สัปดาห์หรือว่า สิบสี่ วันนะครับ คราบฟองขาวๆที่ผิวหน้าก็จะหายไปจนเกือบหมดแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเราลองเปิดฝาดูก็จะพบว่าไม่มีแรงดันเกิดขึ้นแล้วนะครับ หรือว่ามีก็น้อยมากนะครับ วิธีการใช้งานจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ถ้าใช้กับพืชให้เราผสมน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ฉีดพ่นรดราดพืชต่างๆให้ทั่ว จากดินลำต้นกิ่งใบและบริเวณโดยรอบทรงพุ่มนะครับ พืชผักเราสามารถใช้ได้ทุกสามวัน ส่วนไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ได้เดือนละหนึ่งครั้ง การใช้กับสัตว์นะครับ เราผสม อี เอ็ม หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำสองร้อยลิตร ให้สัตว์กินนะครับ สัตว์จะแข็งแรง ผสม อี เอ็ม หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำสิบลิตร ใช้พ่นทำความสะอาดคอกสัตว์ กำจัดกลิ่น หากสัตว์ของเราเป็นโรคทางเดินอาหารนะครับ ให้ผสม อี เอ็ม หนึ่งช้อนโต๊ะกับอาหารสัตว์ แล้วก็นำไปให้สัตว์กิน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ